พระนี่ขับรถได้ป่ะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการบอสอ่านข่าว อี พี ที่ แปดสิบหก นะครับ เรื่องแรกที่จะมาอ่านกันในวันนี้นะครับ ชื่อว่ารถพระทำอุบัติเหตุบนท้องถนนก็เกิดขึ้นกันทุกวันนะครับคราวนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุรถยนต์นะครับ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมานะครับ ร้อยตำรวจเอกบัญชานาชัยฤทธิ์นะครับ รองสืบสวนสภ.เมืองกาฬสินธุ์รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์ชนกัน โดยที่เกิดเหตุนะครับพบผู้หญิงหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทำการส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วหายห่วงนะ ซึ่งสาวคนนี้นะครับเขานั่งมาบนรถเก๋ง Honda สีดำทะเบียนกชหนึ่งห้าหกแปดกาฬสินธุ์นะครับ สภาพด้านหน้าฝั่งซ้ายพังเสียหาย โดยมีนายวรวุฒิบุตรตาโคตรอายุ สี่สิบแปด ปีเป็นคนขับและเป็นฤๅษีอยู่สำนักแห่งหนึ่งฤๅษีขับรถฤๅษีมันต้องดัดตนไม่ใช่วะจะขับรถทำไม
What?
ที่สำคัญมากับสาวด้วยนะครับ ฟังปุ๊บผมนี่อยากสมัครเป็นศิษย์บ้างเลยนะครับเผื่อจะมีคาถาอะไรมาเสกตุ๊กตาหน้ารถแบบท่านได้บ้าง ซึ่งฝั่งคู่กรณีที่เขาชนนะครับเป็นรถเก๋งวอลโว่สีดำทะเบียนกงหนึ่งสี่ห้าหนึ่งกาฬสินธุ์ครับสภาพประตูฝั่งคนขับเสียหาย มันจะไม่แปลกเลยครับถ้ามันเป็นคนขับธรรมดา แต่ว่าคนขับท่านนี้นะครับเขาเป็นพระทุกคนเรียกเขาว่าพระพิสิทธิ์นะครับพระขับรถได้ด้วยเหรอวะใครรู้บ้างครับว่าพระขับรถได้หรือเปล่ากฎเกณฑ์เป็นยังไงบ้างนะครับลองคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่าง เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับก็เลยอาจจะทำให้เกิด guild war ฤๅษีและพระก็ได้ ทางฤๅษีนะครับเขาก็เล่าว่าเขานั้นขับรถมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าพอขับไปเรื่อยๆจนถึงซอยข้างวัดประชานิยมปุ๊บก็มีรถเก๋งคันหนึ่งที่พระเนี่ยเป็นคนขับนะครับพุ่งออกมาอย่างเร็วแล้วก็ตัวฤๅษีนั้นเบรกไม่อยู่ก็เลยเกิดการปะทะชนกันเกิดขึ้นทำให้ผู้หญิงในรถของฤๅษีคนนี้นะครับได้รับบาดเจ็บแล้วก็รถเสียหายทั้งสองคันเลยโอ้มันโคตรแฟนตาซีเลยนะถ้าเกิดมีอาชีพแบบนักเวทหรือว่าอาชีพต่างๆในพวกเกมออนไลน์เนี่ยคงเอาไปทำวรรณคดีเลยนะทั้งเรื่องนึงนะครับพูดถึงวรรณคดีใครขี้เกียจอ่านก็ไปฟังในช่อง
Oh.
Point of View ก็ได้นะครับเรื่องนี้สอนให้รู้นะครับว่าไม่ว่าคุณจะเป็นพระฤๅษีหรือว่าบุคคลในศาสนาอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดไม่มีสตินะครับก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับจะเป็นอย่างนี้คืออยู่ดีๆก็มีสาวมานั่งบนรถด้วยแล้วก็อยู่ดีๆก็ขับรถได้ซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนคิดว่าใครถูกใครผิดในเรื่องนี้ครับพระหรือฤๅษีครับคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างเลยนะเรื่องนี้สอนให้รู้นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นคนในศาสนาไม่ว่าจะอยู่ในชั้นวรรณะอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดขาดสติอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้เสมอเรื่องต่อไปครับชื่อว่าภาพแห่งความรักมาฟังข่าวที่แบบ feel good กันบ้างดีกว่าคือในโลกนี้นอกจากจะมีคนตาบอดแล้วยังมีคนตาเบลอด้วยนะครับไม่ใช่เบลอว่ารักแถบอะไรนะคือไม่ใช่แบบสายตายาวหรือสายตาสั้นที่ทำให้มองไม่เห็นนะคือมันเป็นโรคจริงโรคนี้นะครับชื่อว่าโรคสตาร์การ์ดนะครับซึ่งอาการของโรคนี้นะครับประสาทตาจะเสื่อมทำให้เห็นทุกอย่างแบบเบลอมากๆเช่นเดียวกับนายคนนี้ครับชื่อว่าจีนเพอร์ดี้นะครับเป็นหนุ่มอเมริกันเป็นคนโคโลราโดนะคือพี่คนนี้นะครับเขามีลูกเมียด้วยนะครับทำให้อดสงสัยไม่ได้เลยนะครับว่าหนึ่งพี่มีลูกเมียได้ยังไงและสองพี่ทำอาชีพอะไรวะครับตาเบลอเนี่ยคือเวลาก็ผ่านไปนะครับจนวันหนึ่งเมียของพี่เขานะครับชื่อว่าจอยได้มีโอกาสไปออกเกมโชว์นะครับชื่อว่า Ratio Ratio นะ
Huh? Oh. Oh my!
ซึ่งบังเอิญเป็นตอนที่เกี่ยวกับเครื่อง esight พอดีนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้ผู้พิการทางสายตาสามารถกลับมามองเห็นได้อีกครั้งหนึ่ง เธอก็เลยเขียนจดหมายไปหารายการว่าเออเนี่ยอยากจะไปออกรายการนี้นะ เสร็จปุ๊บโชคเข้าข้างครับ เพราะว่ารายการก็เชิญให้เธอและสามีได้ไปออกรายการนะครับ แล้วก็แล้วก็ให้สามีเนี่ยได้ทดลองไอ้แว่น esight เนี่ยเป็นครั้งแรก หลังจากที่แฟนเขาได้สวมใส่แล้วเขาก็อึ้งไปแล้วก็พูดออกมาคำหนึ่งสั้นๆว่า she's pretty คือเขามองภรรยาเขาแล้วแบบรู้สึกว่าเออภรรยาเขาสวยงามมากๆ โอ้โห ก็โรแมนติกสุดๆไปเลยนะครับ เพราะว่าการที่คนเราได้เห็นหน้าภรรยาและลูกๆเป็นครั้งแรกเนี่ยมันประเมินเป็นราคาไม่ได้เลย แต่จริงๆแล้วประเมินได้นะครับ เพราะว่าไอ้แว่นเนี้ย esight เนี่ยมันมูลค่า หมื่นห้าพัน ดอลลาร์หรือว่าประมาณ ห้าแสนกว่าบาท ซึ่งแน่นอนว่ารายการก็ให้เขาไปฟรีๆนะครับ ใครก็แล้วแต่ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วก็กำลังสงสัยว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรเพื่อตอบแทนโลกนี้ดีนะครับ ก็กรุณาช่วยผลิตไอ้ของแบบนี้เจ๋งๆออกมาเพื่อช่วยทุกคนในโลกด้วยนะครับ จะได้สร้างความแตกต่างให้กับโลกนี้นะอ่าตอนนี้พี่อิงเขาก็ได้แว่นที่ช่วยให้เขาหายจากการมองเบลอนะครับ แล้วเมื่อไหร่เธอล่ะถึงจะชัดเจนกับเราสักทีโอ้ยไอ้ ไอคนเขียนบทข่าวสุดท้ายครับชื่อว่าหนังจิตสัมผัส ไม่ได้เป็นอะไรกับคุณรัวจุดสัมผัสนะครับ ก็เป็นข่าวที่เป็นควันหลงจากตรุษจีนก็แล้วกัน คือทุกคนน่าจะรู้นะครับว่าวันตรุษจีนเป็นวันที่แบบคนที่มีเชื้อสายจีนเขาจะแบบไปพบปะญาติญาติกัน แล้วก็ทำการไหว้บรรพบุรุษหรือว่าไหว้ผู้ใหญ่ในครอบครัวด้วยนะครับ ซึ่งมีผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยภายในสุสานมูลนิธิพิจิตรสามัคคี เจ้าของและพนักงานบุญเชิดภาพยนตร์นะครับเตรียมจอหนังขนาดใหญ่เพื่อไปฉายให้วิญญาณบรรพบุรุษกว่า สามร้อย หลุมได้ดูกัน คือฉายหนังให้กับแบบคนที่ตายไปแล้ว ที่น่าตกใจคืออันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเขานั้นได้ฉายหนังในวันชิวอีกนะครับ ซึ่งเป็นวันเที่ยวของเทศกาลตรุษจีนเนี่ยครั้งแรกคือเขาฉายมาตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งศูนย์ แล้วนะครับ รวมกันก็ ห้าสิบ ปีเลยนะครับที่ทำการฉายให้กับบรรพบุรุษดู ถ้าจะให้ใช้ตรรกะอธิบายก็คือว่าไหนๆเราก็เผาเสื้อผ้าเผาอะไรไปให้เขาแล้วเนี่ยครับเผาเงินเผาทองปุ๊บทำไมเราจะไม่ฉายหนังให้เขาดูด้วยล่ะไม่สงสัยครับว่าแล้วเงินทองที่เราเผาไปให้เขาเนี่ยในโลกสวรรค์เนี่ยเขามีโรงหนังให้ดูไหมแบบว่าเอาเงินที่เผาไปเนี่ยไปดูในโรงหนังสวรรค์ได้หรือเปล่า Paradise Seed อะไรอย่างเงี้ยเวลาฉายนะครับก็จะเป็นเวลาตั้งแต่ช่วงทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับซึ่งก็จะมีชาวบ้านแถวนั้นมานั่งดูด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าเวลาชาวบ้านหันไปข้างหลังเนี่ยจะเจอกับคนที่มาดูด้วยอีก สามร้อย คนหรือเปล่านายบุญเชิดคุยครามนะครับเจ้าของและผู้จัดการบุญเชิดภาพยนตร์ก็บอกว่าเนี่ยจริงๆเขาก็แบบรู้สึกว่ามันวางเวงบ้างแหละและก็รู้สึกขนลุกทุกครั้งที่มาฉายที่นี่ ซึ่งหนังที่มาฉายนะครับก็จะประกอบไปด้วยภาพยนตร์ป่วงเชียงเป็นภาพยนตร์สำหรับไหว้เจ้าที่และวิญญาณบรรพบุรุษกับเรื่องนะโมโอเคฟุตฟิตฟอร์ทัมฝรั่งคำไทยคำขำไม่รู้เรื่อง ปิดด้วยภาพยนตร์ฝรั่งแอคชั่นเรื่อง Wild Card มือฆ่าเอโพดโอ้แม่งครบรสเลยว่ะตลกแอคชั่น comedy เต็มที่เลย คิดว่าบรรพบุรุษทั้งหลายก็คงจะมันกันอยู่นะฮะมาราธอนสามเรื่องรวดเลย ก็เป็นเรื่องดีนะครับที่คนเราจะใส่ใจคนในครอบครัวแม้ว่าจะล่วงลับไปแล้ว แต่ก็ไม่ต้องรอให้ล่วงลับไปก่อนหรอกครับ ถึงจะดูแลคนในครอบครัวได้นะครับคิดว่าบรรพบุรุษเขาจะลุกขึ้นมาจากหลุมแล้วมาดูไหมครับและคิดว่าแว่น esight ที่ราคาแพงเกินไปหรือเปล่า และจริง ๆ แล้วอ่ะพระนั้นควรจะขับรถได้หรือเปล่านะครับลองคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างเลย ก็จบแล้วครับกับรายการบอสอ่านข่าว อี พี ที่ แป 86 นะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ ขอขอบคุณที่กดแชร์ ไลค์ subscribe ทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำนะครับสำหรับใครที่กด subscribe แล้วแต่ยังไม่กดปุ่มกระดิ่งนะครับ กดปุ่มกระดิ่งด้วย จะได้รู้เป็นคนแรกเลยเมื่อผมโพสต์คลิปใหม่ๆนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับเจอกัน
Turn up, I said I came up with that whoop. I slide up in that whoop whoop. Ha. Turn up, turn up, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. From, turn, let me whoop whoop. From shot whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn.